เสริมชะตาพยากรณ์ดวงปี สองห้าหกศูนย์ โดยหมอช้างทศพรศรีตุลา สำหรับปีนี้จัดเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวใหญ่ๆหลายดวงเช่นกัน อาจารย์ช้างจึงตั้งใจถ่ายทอดคำพยากรณ์ของทั้ง สิบสอง ราศี เพื่อจะให้เป็นตัวช่วย คู่มือและแผนที่ดีที่จะทำให้ท่านสามารถเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว และก้าวไปสู่จุดหมายที่ตั้งใจหรือใฝ่ฝันเอาไว้ หากคุณเตรียมตัววางแผนชีวิตตามคำแนะนำ พร้อมทั้งหมั่นสวดมนต์ตามบทสวดเสริมมงคลที่เหมาะกับดวงชะตาแต่ละราศี เชื่อว่าปี สองห้าหกศูนย์ นี้จะเป็นปีที่มีความสำเร็จ ความก้าวหน้า และข่าวดีต่างๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอน คำพยากรณ์ภาพรวมดวงการเงินของราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาถึง สิบสอง เมษายน ในเรื่องการเงิน ราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาสและรายได้ดีขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา เป็นปีที่ภาวะการเงินของคุณนั้นดูค่อนข้างจะผันผวน บทจะมาก็มา บทจะเสียก็เยอะ บทจะเงียบก็เงียบไปเลย แต่ในปีนี้จะเป็นปีที่ดวงการเงินเริ่มมีพลังและมีความลงตัวมากยิ่งขึ้น โอกาสที่จะได้เงินก้อนหรือมีรายได้ และมีความมั่นคงต่อเนื่องมากขึ้น มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นตามมาได้ ดังนั้นต้องย้ำว่าชาวราศีมีนวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็ขอให้มั่นใจว่าเรื่องของตัวเลขผลกำไรหรือการหมุนเงินนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ตั้งใจอยากจะขอเครดิตสินเชื่อ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีมีนจะได้เซ็นสัญญาร่วมหุ้นลงทุน คุณจะเป็นราศีหนึ่งที่มีเครดิตดีขึ้นในปีนี้ได้ ดังนั้นโอกาสที่จะกู้ผ่านและได้เซ็นสัญญานั้นก็จะเข้ามา อย่างไรก็ตามขอให้ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายบางประเภทโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว หรือใครมีบุตรหลานปีนี้ต้องดูแลเอาใจใส่ให้มากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าโอกาสที่จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจหรือเรื่องให้เสียเงินเสียทองนั้นมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นชาวราศีมีนจะต้องระวังคอยแบ่งเวลารวมทั้งดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายของสมาชิกในครอบครัวให้มากเป็นพิเศษ ส่วนใครที่หวังในเชิงของโชคลาภสำหรับปีนี้คงไม่ได้เป็นปีที่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่จะเป็นลักษณะการลงทุนที่ไม่ใช่เรื่องของการซื้อลอตเตอรี่ ซื้อรางวัลโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีก็เข้ามา เพียงแต่ด้วยลักษณะของดวงดาว อาจจะเป็นการลงทุนในรูปแบบใหม่ สิ่งที่คุณไม่เคยนึกถึงไม่เคยสนใจมาก่อน ดังนั้น ปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะต้องเปิดใจให้กว้าง และมองหาโอกาสใหม่ๆสำหรับการลงทุนให้มากยิ่งขึ้นด้วย ดวงการเงิน ราศีมีน ในเรื่องของการทำงาน ปีนี้เป็นปีแห่งความชัดเจน อะไรที่เคยคาราคาซัง ปัญหายืดเยื้อเรื้อรังทั้งหลายจะถูกตัดสินในปีนี้ คุณอาจจะเหนื่อยในช่วงต้นปีสักนิดนึง แต่พอพ้น สามสี่ เดือนแรกของปีไปแล้ว จังหวะดวงดาวจะอยู่ในจุดที่ลงตัว ทำให้เกิดความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ถ้าใครรอลุ้นในเรื่องการปรับเปลี่ยนเริ่มต้นตำแหน่ง การโปรโมทหรือการโยกย้ายไปอยู่อีกจังหวัดอีกพื้นที่ อีกสาขาหนึ่งราศีมีนจัดได้ว่าเป็นราศีที่ดี รวมถึงบางคนก็ตั้งใจเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ปีนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีเช่นกัน ดวงของราศีมีนนั้นยิ่งเข้าสู่ช่วงปลายปี งานก็ยิ่งเยอะหนักขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบมากขึ้น บางทีอาจหมายถึงการมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งจะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าที่เราเป็นลูกจ้างเขา ดังนั้นอย่าไปกลัว อย่าไปกังวล ขอให้คุณวางแผนชีวิตและรีบตุนอะไรไว้ในช่วงต้นปี เช่น ใครอยากจะเปิดร้านก็รีบไปดูธุรกิจ ดูสาขา ดูทำเลที่ตั้งให้เรียบร้อยเสีย ถ้าเราเจรจาติดต่อในช่วงที่ดวงดีก็จะมีโอกาสกลายเป็นข่าวดีเสียมากกว่า เช่น ได้ค่าเช่าในราคาถูก มีลูกค้ามารอสั่งซื้อ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีสิทธิ์เกิดขึ้นตามมาได้ ส่วนกลางปีไปแล้ว ถึงช่วงปลายปีนั้นไม่ได้ถึงขั้นเสียหายอะไรเพียงแต่หลักสำคัญในปีนี้ก็คือราศีมีนจะต้องพยายามดูแลธุรกิจต่างๆด้วยตัวของคุณเอง อย่าปล่อยให้ลูกน้องบริวารหรือคนอื่นดูแลแทนเพราะดวงในปีนี้เรื่องบริวารจะทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือปัญหาอย่างอื่นตามมาได้ ดังนั้นคุณเริ่มต้นลงมือทำเองโดยไม่ต้องใช้บริวาร ปัญหาจะน้อยลง แต่ถ้าจำเป็นต้องไหว้วานขอความช่วยเหลือให้คนอื่น ลงมือทำให้จริงๆ ก็ขอให้ไปตรวจสอบดูแลอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น จะช่วยลดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ ในปีนี้แสดง ดวงดาวการ เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมาค่อนข้างแรงมาก ปัญหาจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่อยากไปไหน รักองค์กร หรืออยากทำงานแบบเดิมๆ ดังนั้น ขอให้ระมัดระวัง ถ้าคุณอยากหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงจริง แนะนำว่าให้พยายามจัดสภาพแวดล้อม จัดโต๊ะทำงานเสียใหม่เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าสามารถตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมร้าน เสียใหม่ก็ช่วยให้ความแรงของดวงดาวนั้นลดน้อยลงไปได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องย้ำว่าไม่ต้องไปกังวล เชื่อมั่นว่าคุณสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยการใช้เคล็ดฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ดวงความรักของราศีมีน ในเรื่องความรักนั้นถือได้ว่าเป็นข่าวดี ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นเสียเลยทีเดียว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานะวัยและความพร้อมของแต่ละคน สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นชีวิตและมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ คนโสดมีลุ้นสละโสดในปีนี้แน่นอน หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ดวงดาวก็ถือได้ว่าอยู่ในจุดที่ลงตัวเช่นกัน เป็นช่วงแห่งการหาฤกษ์หายาม การมั่นหมายแต่งงาน อาจจะเป็นในปีนี้หรือปีถัดไป ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอย่างใด สำหรับคนที่เคยพบเคยเจอ คนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรา คนที่ไม่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆลดน้อยลง หรืออาจจะหายไปจากชีวิตไป จะทำให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ใช่ มีความสุข ความลงตัวเรื่องความรักมากยิ่งขึ้น ขอให้ระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงกลางปีถือว่าเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงในจุดนั้น อาจจะมีสิ่งที่ทำให้ราศีมีนเกิดอาการไม่มั่นใจ หรือมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ผิดหวังเสียใจเกิดขึ้น แต่ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงและส่งผลไปในทิศทางบวกทั้งทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวคุณ คือทำให้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าอะไรที่ไม่ดีก็จะออกไปจากชีวิตของคุณนั่นเอง